เมื่อไม่นานมานี้ครับผมได้ลงโพสต์ในเพจไปครับว่าใครอยากฟังหัวข้อแบบไหนลองพิมพ์ลงมาหน่อยแล้วก็มีคนคอมเมนต์มามากมายเลยครับว่าอยากได้หัวข้อนู่นนี่นั้นซึ่งผมหยิบออกมาหลายหัวข้อแต่ว่าหัวข้อที่มีคนกดไลค์เยอะที่สุดนั่นก็คือหัวข้อที่ชื่อว่าอยากได้วิธีการอยู่คนเดียวอย่างไรให้มีความสุขซึ่งพอผมอ่านหัวข้อนี้แล้วครับผมได้มองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วก็มีคนหลายๆคนนี่หว่าที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวไม่มีความสุขเท่ากับมีอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์มุมมองในเรื่องนี้ให้ฟังครับว่าคนที่อยู่คนเดียวแล้วมีความสุขเนี่ยเขามีวิธีคิดยังไงกับเรื่องนี้แน่นอนครับว่าชีวิตของคนเราทุกคนนะครับล้วนต้องการความสุขกันทุกคนซึ่งต่อให้เราจะมีกี่คนอยู่ในชีวิตก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความสุขมันก็คือจบแต่ว่าถ้าหากว่าเราอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครเลยแต่เรามีความสุขนั่นก็คือ happy เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวครับว่าการที่เราอยู่คนเดียวเราจะมีความสุขได้ยากกว่าการที่เรามีคนอยู่ข้างๆเราเพราะความสุขอะครับมันขึ้นอยู่กับมุมมองเราครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองก่อนครับว่าเฮ้ยการอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็มีความสุขได้นะถ้าหากเรายังคิดแบบเดิมว่ามีอีกคนนึงจะทำให้มีความสุขมากกว่าแบบนั้นเราจะมีความสุขในการอยู่ตัวคนเดียวได้ยากขึ้นครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขได้คุณต้องเริ่มต้นคิดแบบนี้เลยถึงแม้ว่าตอนนั้นคุณจะยังไม่มีความสุขก็ตามนะคุณก็ต้องบอกตัวเองแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณจะเป็นในสิ่งที่คุณคิดออกมานั่นแหละครับถ้าคุณคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วมันจะเหงามันก็จะเหงาถ้าคุณคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วคุณจะสงบคุณก็จะสงบถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณจะ happy คุณก็จะ happy ในเมื่อคุณบอกตัวเองได้แล้วว่าฉันอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขได้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขมันต้องทำไงสิ่งที่ผมพูดนะครับมันอาจจะฟังดูแบบง่ายเลยนะแต่คุณเชื่อไหมว่าคนเราอะมองข้ามสิ่งง่ายๆเหล่านี้ไปกันเยอะมากๆเลยเราไม่เคยถามตัวเองเลยครับว่าอะไรกันแน่มันคือสิ่งที่เราอะอยากจะทำจริงๆอะเราทำแล้วเรารู้สึกแบบเรา happy จริงๆอะและนี่แหละครับก็คือวิธีการอยู่คนเดียวอย่างไรให้มีความสุขคือคุณต้องถามตัวเองครับว่าคุณน่ะอยากจะทำอะไรที่ตัวคุณสามารถหาความสุขใส่ตัวเองได้โดยไม่ต้องมีคนอื่นมาทำให้คุณมีความสุขอะยกตัวอย่างเช่นผมแล้วกันครับผมมีสิ่งที่ผมชอบทำคือผมชอบดูหนังว่างๆผมก็ชอบอ่านหนังสือผมชอบออกไปเจอเพื่อนๆบ้างในบางครั้งและทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำทั้งหมดและผมทำอย่างเต็มใจที่จะทำและก็ทำอย่างมีความสุขซึ่งแน่นอนครับว่าของคุณกับของผมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณต้องถามตัวเองครับว่าสิ่งไหนที่คุณทำและมันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นคุณก็แค่ทำเลยครับและบางทีนะถ้าคุณทำไปนานๆนะคุณจะรู้เลยว่าคุณไม่ต้องมีใครอีกคนเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเพราะตัวคุณเองสามารถหาความสุขด้วยตัวเองได้ มันจะเปลี่ยนมุมมองคุณจากการที่คุณมองว่าการมีแฟนเนี่ยมันต้องมีกลายเป็นการมีแฟนเนี่ยมันจะมีหรือไม่มีก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแค่ option ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องมี จริงๆแล้วนะครับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีครับต้องเริ่มมาจากการที่ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขก่อน ถ้าหากคุณไปพาใครเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงที่คุณยังหาความสุขให้ตัวเองไม่ได้เลย คุณจะไปหาคนที่มีความสุขอีกคนหนึ่งมาอยู่ข้างๆคุณได้จากไหนครับเพราะว่าตัวคุณเองยังสร้างความสุขให้ตัวเองไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสำคัญครับการที่เราต้องหาความสุขให้กับตัวเองก่อนที่เราจะมองหาคนอื่น ผมอยากจะบอกครับว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้ครับมีมุมมองเรื่องของการอยู่คนเดียวแบบใหม่ครับคุณลองคิดตามผมสิครับว่าช่วงเวลาที่คุณอิสระที่สุดอ่ะมันก็คือตอนที่คุณอยู่คนเดียวจริงไหมช่วงเวลาที่เราได้รู้จักตัวเองมากที่สุดมันก็คือช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวช่วงเวลาที่เรารักตัวเองที่สุดนั่นก็คือช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวหรือช่วงเวลาที่เราโฟกัสงานได้ดีที่สุดมันก็คือช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวจริงไหมเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งพวกนี้ล้วนสำคัญกับชีวิตคุณทั้งนั้นแต่ช่วงเวลาที่คุณจะสามารถทำมันได้ดีที่สุดอ่ะนั่นก็คือช่วงเวลาที่คุณอยู่คนเดียวซึ่งวันนี้ครับถ้าหากว่าคุณมีมุมมองต่อการอยู่คนเดียวและมันมีแต่ข้อดีเต็มไปหมดแค่นี้ครับชีวิตคุณก็มีความสุขได้แล้วครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเลย ผม Chong Charis ครับ